อ่าสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบปะกันอีกแล้วครับก็ผมเอ็ดผู้จองนะครับ ทางช่องเอส ภูจอง Channel นะครับช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ วันนี้นะครับ อ่าได้มีโอกาสกลับบ้านนะครับที่อุบลนะครับ อุบลราชธานีนะครับพิกัดนี่ก็คืออยู่ที่ บ้านปะเก้าหมู่แปดนะครับตำบลโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอนาจะหลวยนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาเมืองอ่าไม้สักครับ อ่าปลูกไว้ประมาณ ปีหกศูนย์หกหนึ่งนะครับเนาะ อ่า ความสูงสิบเมตรได้นะครับ อ่าต้นสักห้าปีนะครับ แต่ว่าแต่ละต้นนี้ ครับบ่ซ้ำกันนะครับ พี่น้องอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเมืองใกล้ๆนะครับ อ่าครับพี่น้องสำหรับต้นนี้นะครับ อ่าผมจะกำให้เมืองนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับนะต้นก็สิประมาณนี้นะครับ อ่า ครับเดี๋ยวไปเมืองอีกต้นหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบกันว่า ระยะห้าปีเนี่ยการเจริญเติบโตของต้นไม้นี่บ่ซ้ำกันแน่นอนนะครับเนาะ ครับ และนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับอ่า อีกหนึ่งต้นนะครับก็สูสีกันครับต้นวังหันนะครับ อ่าไม้สักเนาะครับเนาะ อ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมปลูกหลายชนิดอยู่นะครับ แต่ว่าที่รอดก็คือ อ่าต้นสักเนาะครับเนาะอ่า มันมีต้นที่ใหญ่แห้งอยู่ครับต้นหนึ่งเดี๋ยวผมพายางเข้าไปเมืองทางไกลๆ นะครับ ผมลงทั้งพะยุงนะครับนะมะค่า นะครับ พะยุงมะค่าสักยางนานะครับ แต่สิ่งที่รอดก็คือ ต้นสักนะครับรอดหลายที่สุด อ่านี่ก็ต้นซ้ำกันกับต้นวังหันครับอ่าเดี๋ยวไปเมืองต้นใหญ่สุดครับ ครับพี่น้อง ใหญ่แห้งนะครับ กำบ่รอบนะครับ ประมาณสาม สามมือนะครับ มาต่อกันอย่างสี่รอบนะครับ อ่าโดยเฉพาะโค่นต้นแห้งไงนะครับ ความสูงต้นนี้ก็ ขนับจากยอดถึงปลายกับสิบห้าเมตร ได้นะครับเนาะ ครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ต้นที่รอดมาได้นะครับ อ่าพวกนี้ก็คือ ประมาณ อ่า ความใหญ่นี่คือซ้ำๆกันเนาะครับเนาะ อีกต้นหนึ่ง อ่าในโอกาสดีครับมื้อนี้ได้กลับบ้านผมก็เลย เอามาปลูกเสริมนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ แต่ว่าปลูก เสริมเป็นมะค่านะครับนะครับต้นมะค่านะครับ มะค่าโมงนะครับ แต่ว่าการปลูกของผมนี่บ่ได้ปลูกแค่มะค่าหรือว่า อ่าต้นสักอย่างเดียวนะครับ คือผมสิปลูกซับกันไปเลยนะครับ ผมนี่อ่า เอาต้นกล้าที่ได้มาเนี่ย ใส่ในถุงไว้นะครับขุดหลุมปุ๊บหยิบหยังได้ก็คือ เอานั่นออกมาปลูกเลยนะครับ มันก็จะซับกันไปนะครับ ผมจะเฮ็ดเป็นป่านะครับป่ามันจะได้สมบูรณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปเลาะมึง ต้นกล้าเฮ้านะครับ อ่านี่เพิ่งปลูกแล้วใหม่ๆเลยครับพี่น้อง นะครับ อ่า ไม้แค้นครับนี่ครับพี่น้องได้ไม้แค้นมาสามต้นนะครับ อ่า คือไม้แค้นหรือว่าไม้ตะเคียนทอง นะครับเนาะเพื่อได้ ขอเลขในอนาคต <laughs> แต่ตะเคียนนะครับ เคียนคือไว้น้ำกันเลยสามสามต้น นะครับ อ่า อ่าต้นสักบริเวณนี้ผมลงประมาณ ห้าสิบต้นนะครับ แต่ว่าก็รอดอยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดต้นนะครับ ให้พี่น้องแผ่นกล่องให้พี่น้องมึงรอบๆนะครับ เพราะว่า คือผมปลูกบนในมามาเมืองเลยนะครับปลูกแล้วก็กลับไปเฮ็ดงาน คือเก่านะครับ แต่ก็ใหญ่อยู่ครับอืม ย้อนแสงจังหน่อย สิบห้าสิบหกต้นนี่ก็คือสิได้เสาบ้านนะครับ อีกอ่ายี่สิบปีนะครับ เกษียณพอดีนะครับแต่คันโตไว้คือต้น ใหญ่ๆที่ผมให้พี่น้องเมืองวังหันนั่นก็คือคือสิบ่ถึงยี่สิบ ปีก็คือสิสามารถเฮ็ดเสาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเมืองพะยุงครับพี่น้อง นะครับพะยุงปลูกไว้รุ่นเดียวกันครับ เดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับ อ่าครับก่อนที่ไปหอดพะยุงนะครับระหว่างทางนะครับ อ่าแวะเมืองต้นสักอีกนะครับนี่ ระยะนี้อยู่ประมาณเอวนะพี่น้อง นี่ก็ห้าปีคือกันครับ นะครับเนาะเดี๋ยวผมเสียวหอยฟังว่า เป็นหยัง ต้นไม้พวกนี้มันคือใหญ่ซ่าแล้วอีกพวกหนึ่งเป็นหยังคือใหญ่เร็วนะครับ นี่ครับห้าปีคือกันนะครับ อ่า นี่ครับแตกต่างกับต้น ที่พาไปเมืองในกลุ่มที่แล้วนะครับเนาะ อ่าเหตุผลก็คือนะครับ พวกนี้ที่มันใหญ่ซ่าเพราะว่า <coughs> เครือไม้มันหลายนะครับ เครือไม้มันหลายแล้วดินหมองนี้แห้งแห้งนะครับ มันบ่ได้มีอ่า ต้นไม้ใหญ่เป็นพี่เลี้ยง บังเป็นโฮมเป็นเงาให้มันนะครับ พอแรงคักๆมันก็ตายนะครับ ตายมันก็อ่าแห้งไปนะครับต้นมันแต่ว่า รากนะครับเขายังฝังดินอยู่นะครับ อ่าต้นตายนี่คือตายยากนะครับ แม้ต้นตายไปปุ๊บหากในดินก็ยังอยู่คือเก่านะครับ เพราะได้ ได้ปุ๋ยได้ น้ำนะครับพอฤดูฝน เขาก็สามารถแตกขึ้นมาได้คือเก่านะครับ นะ อย่างต้นนี้นะครับเพิ่ง ปีนี้คือแตกขึ้นมาใหม่นะครับได้สูงในซ้ำนี้นะ อ่า ส่วนอีกต้นนี้นะครับ นี่เป็นปีที่สองนะครับที่เขาหลอด อ่าปีที่แล้วก็ประมาณต้นเบื้องหันแหละครับแต่ว่า เขาหลอดมากนะครับ เขาปีที่สองก็เลยสูงขึ้นมากกว่าเก่าจังหน่อย นะครับ ถ้า พี่น้องนะครับ ที่ปลูกแล้วมีเวลาดูแลนะครับ รับรองว่า ต้นสักเนี่ย ประมาณสิบปีเนี่ยสามารถใส่ไม้ได้ ได้แล้วนะครับเนาะคำว่าแบบว่าใส่ปุ๋ย อ่าหรือว่ารดน้ำตลอดจังซี่นะครับแต่ผมเนี่ยขนาดปลูกทิมๆนะครับเนาะอ่าแต่เบิ่งมุมไกลๆนะครับ ก็ยัง ถือว่าพอได้อยู่นะครับ ปลูกร้อยต้นรอดสองต้นผมก็ยังถือว่า คุ้มค่านะครับเนาะ นะครับร้อยต้นต้นละสิบบาทนะครับพันหนึ่งนะครับ แต่ว่าสองต้นรอดสองต้นนะสิ ขนาดสิคิดเป็นเงินก็สิหลายตังค์นะครับเนาะ ในอนาคตนะเดี๋ยวไปเมืองพะยุงกันเลยครับ หานะครับพี่น้องยามมาหอดอ่าพ่นพะยุงนะครับ อ่านี่คือพะยุงต้นแรกนะครับเนาะ สูงประมาณสี่เมตรได้นะครับ แต่ลำต้นมันใหญ่แห้งนะครับ กระปลูกรุ่นเดียวกันครับ ห้าปีคือกันนะครับแล้วมีอีกต้นหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมือง อ่านี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่ไว้นะครับ อ่า ห้าปีคือกันนะครับแต่ว่าใหญ่แห้งนะครับ ความสูงนี่ก็ หกเมตรได้นะครับเนาะ แต่จะไปวัดให้มึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือต้นพะยุง ห้าปีนะครับ แต่ก็ บ่ซ้ำกันเสมอไปนะครับเนาะ <coughs> แล้วแต่ พื้นที่นะครับ เดี๋ยวพ่อมันจะพาเลาะเมืองนะครับทั้งเบิดนะครับ สีไล่กลับขึ้นไปนะครับ มีสักซุ่มที่น้อยกว่า ที่พาไปเมือง หัวหันกะมีนะครับนะครับพี่น้อง นี่คือต้นสักนะครับห้าปีคือกันนะครับพี่น้องนี่เห็นต้นน้อยๆนี่ นะครับ <laughs> ปลูกมาแล้วห้าปีนะครับ แต่ว่า ต้นน้อยๆนี่บ่แม่นต้นจะ ต้นเก่าที่ปลูกที่แรกนะครับพี่น้องคือ เขาเกิดมาใหม่เกิดจากหากที่ว่าเก็บอาหารอยู่ใต้ดินนะครับเนาะยามแล้งเขาตายไปนะครับต้นหากเขายังอยู่พอถือฝนเขาขึ้นมาใหม่นะครับได้ต้นซ้ำนี่แหละอ่ามีอีกหลายต้นครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้อง ต้นนี้คือกันนะครับห้าปีนะครับ เป็นต้นที่เกิดมาจาก รากที่ยังอยู่นะครับ นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ สรุปว่าสักนี่ปลูกก็ยังอยู่เบิดนะครับ ปลูกเท่าไรก็ยังอยู่เบิดคือเก่านะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะใหญ่หรือบ่ใหญ่นะครับ โดยสภาพอากาศนะครับ นี่คือต้นไม้ทั้งนั้นเลยครับ เงาเดิมแต่ว่าเป็นต้นลำต้นไม้นะครับ อ่า นี่ครับแค่คาดว่านะสิรอดอยู่ครับ คือมาต้นใหญ่นะครับคือมาสองต้นเลย ต้นงามอยู่ครับ อ่า ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับติดตามนะครับเนาะ อ่าทั้งช่อง YouTube เอส ภูจอง Channel นะครับแล้วก็ทั้งเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ อันนี้ผมก็คือพามาเมืองใหม่ที่ผมปลูกไปนะครับ อ่าสาเหตุที่มันบ่ใหญ่คือ ปลูกไม่ได้ดูแลนะครับพี่น้อง ผมมีเวลามาดูแลนะแต่ว่าคัน พี่น้องเพื่อผู้ใดอยากปลูกนะครับก็ ถ้าดูแลเอาใจใส่นะครับมันก็สิใหญ่กว่านี้หลายนะครับขนาดบ่ดูแลก็ยัง อ่าถือว่า สำหรับผมนะครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับตามเป้าหมายที่คาดไว้นะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็อ่าไว้ซ้ำนี้สักวันนะครับพี่น้องเนาะก็ ฝากติดตามน้ำแน่นะครับเนาะทั้งเพจลองเพลงให้ต้นไม้ฟังแล้วก็ ช่อง YouTube เอ็ดผู้จอง Channel นะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ